ต้นไม้ยืนต้นอยู่อย่างสงบ แม้ผ่านลมฝน แต่รากที่หยั่งลึกทำให้มันมั่นคง ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ขอเพียงเรามีรากฐานแห่งความศรัทธาและความหวัง สายน้ำไหลไปเบื้องหน้า แม้บางครั้งอาจเจอสิ่งกีดขวาง แต่มันกลับโอบกอดทุกสิ่งที่ขวางกั้น และเดินทางต่อไปอย่างสง่างาม ควายอาจไม่มีใครสอนว่าความสุขคืออะไร แต่มันก็หาความสุขได้จากสิ่งเล็กๆ รอบตัว เราเองก็เรียนรู้ได้จากมันว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ในหัวใจเราเอง ธรรมชาติไม่ได้แค่สอนให้เราอยู่ แต่สอนให้เรารู้จักรัก เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ และขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสายลมที่พัดผ่าน ใบไม้ที่ร่วงหล่น หรือสายน้ำที่ไหลเอื่อย ทุกอย่างล้วนมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่ เพียงเรามองด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง